ตรงไหนเนาะคนเลี้ยงวัว โอ้ต้องก้มก่อนเพื่อนหนามเยอะมากเลยข้างบนก็พอข้างบนข้างล่างพอข้างล่าง ถามคนผิด <laughs> มารอบบ่ายวันนี้มารอบบ่ายอีกรอบหนึ่งเจอพอดีเนาะ คนเลี้ยงวัวมาเลี้ยงลึกมากเลยเพื่อนน้ำขังเต็มเลยพื้นป่าตรงนี้ มันหาที่เลี้ยงเยอะยากเนาะน้ำเต็ม แต่มันไม่มีที่สูงอยู่บ้างเหมือนกัน ตรงนั้น ว่าเห็นฟางอยู่ตรงนั้นเนาะข้างนอกทำไมคนเลี้ยงวัวไม่เห็นเนาะพึ่ง ต้องมาแหละมาจริงๆ ฮะ วัวตกใจวิ่งหนีแล้วเพื่อน ไม่ได้เจอกันหลายวันตกใจ ถ่ายใกล้ไม่ได้เนาะ ตามป่าอย่างนี้ก็ถ่ายยากนิดนึงเด้อเพื่อนอยู่ตามหลังต้นไม้ตามหลังอะไรบ้างอาจจะมองไม่ชัดเนาะ โอ้ยลึกจริงๆเพื่อน เมื่อกี้ก็พูดกับเจ้าของวัวเนาะเป็นภาษาท้องถิ่นเนาะ <laughs> เป็นภาษาเขมรนิดนึง เพื่อนๆอาจจะฟังไม่ออกเนาะบางคน <laughs> นี่ มองไปเห็นลางๆนั่นเพื่อน ตรงนี้ป่าลึกเนาะมองไม่ชัดต้นไม้ขึ้นเยอะ วัวกำลังเดินอยู่ในป่านั่นเพื่อนตอนนี้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนต่อตรงไหน จัดกระจายกันอยู่เนาะเพื่อน ยังไม่ได้เวลาออกยังต้นมารวมกันไม่หมด เดินไปตรงไหนนี่น้ำทั้งหมดเลยนี่ คนถ่ายคลิปมีมีทางเดินโอ้ยน้ำลึกลองลงไปดูดิโอ้โห ดินแข็งนั่นเพื่อนน้ำลึกแต่ว่าดินแข็งเดินได้เนาะ นี่ เป็นแอ่งน้ำเต็มไปหมดเลย เป็นธรรมชาตินั่นเพื่อนโอ้ย มีทั้งต้นอะไรนะในนี้ ผักติ้วก็มีเพื่อน ต้นผักติ้วก็มีต้นอะไรก็มีเต็มไปหมดในป่าเนาะ เมื่อเช้าเห็นคนมาเก็บผักอยู่เนาะถาม มาหาเจ้าเดิมเนาะที่เคยเลี้ยงที่เราเคยถ่ายประจำ วัวเขาจะอาจจะไม่ตกใจนะถ้าเป็นเจ้าเดิม เดินตามวัวไปก่อนเพื่อน วันนี้เจ้าของวัวไม่ให้วัวออกไปข้างนอกนะเพื่อนให้เดินตามป่าไปเรื่อยๆเราก็เลยต้องเดินตามในป่าไปเรื่อยๆนะเพื่อน มองอาจจะเห็นกระจัดกระจายตรงนั้นตรงนี้บ้างเนาะ กินใบไม้ วัวกำลังกินใบไม้ ไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้ววัวพูดไม่ถูกเลยคนถ่าย <laughs> ไปทางนู้นแล้วนู่นไปทางนู้นแล้วเดินตามเจ้าของวัวก่อน เดี๋ยวหลงทางออกไม่ถูกอีกเมื่อเช้าตามหาเขาหลงทางครั้งหนึ่งแล้วจนต้องออกไปก่อนเนาะไม่ได้ถ่าย นู่นเพื่อนๆเต็มเลย มองไปเต็มป่าเลย โอ้ เดินชนกิ่งไม้คนอะไรบ้างเนาะ เป็นการเลี้ยงวัวตามธรรมชาติเด้อเพื่อนๆนี่ วิวสวยๆเพื่อน ไปตรงไหนเนาะนี่ โอ้ ลำบากนิดหนึ่งนะเพื่อนอยู่ตามป่า แต่บรรยากาศดีมากเลยเพื่อน มาเลี้ยงวัวตามแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเพื่อน โอ้ยอากาศเย็นมากเพื่อนไม่ไม่ร้อนไม่อะไรเลยพอดีเลย แต่ยินแต่เสียงเดินเนาะ ทางนู้น โอ้ยนู่นชนกิ่งไม้แล้วคนถ่ายคลิป <laughs> วัวตกใจพอวัว เรามาไล่วัวเขาหรือเปล่านี่ <laughs> เนี่ยน่ะจ้ามุยนุกิท่าก็ไม่ทายขันกี้ท่าเตะกระข้าเวียมันทลาย <laughs> เวียเกี้ยวอ่อนขมาน้ำตะในนายโยมือถ้าถอยวันพ่อเลย <laughs> จะเกี่ยวกับคนถ่ายหรือเปล่าวัวถึงไม่แพง <laughs> ไม่เกี่ยวเนาะ <laughs> เราให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะเพื่อน มันเป็นบรรยากาศดีๆเนาะตามป่า ไปทางไหนเนาะ โอ้นู่ ไม่หมดยังไม่หมด ลุงคนเลี้ยงวัวลืมวัวอยู่ตัวหนึ่ง นู่นอยู่ข้างหลังตัวเล็กโอ้สองตัวสามตัวนู่น นั่น ลืมวัวลืมวัว ลืมวัวอยู่ข้างหลัง เดินไปแล้วเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เลี้ยงวัวลืมวัวอยู่ข้างหลังเดินเพื่อน เยอะเกินไปนับไม่หมดป่าเขารกนิดหนึ่งเนาะตรงนี้ เจ้าของวัว ดูวัวไม่หมดเนาะ โอ้ ตัวเล็กสองตัวเพิ่งเดินไป นี่ตกลงจะให้ดูวัวหรือดูป่า <laughs> คนดูคลิปงงแล้วตอนนี้ เห็นแต่ป่าไม่เห็นวัว วัวเดินเร็วมากเลยถ่ายไม่ทันเนาะ ไปตรงไหนต่อตรงไหนนี่ <laughs> โอ้ วัวไปตรงไหนอีกนี่นู่นนู่น ไปแล้วไปแล้วนู่น ไม่เดินเร็วจังเลยวันนี้ ไม่ได้กินฟางบ่ ยังมาไม่หมดเลยข้างหลังยังอยู่อยู่ นกไก่กรอยตีต้นมัดเต้ นู่นไอ้กรอยตีนู่น อยู่ข้างหลังอีกยังไม่หมด เจ้าของวัวลืมวัวอีกแล้ว นู่นอยู่ข้างหลังยังไม่หมด ไปเดินไป เขาเดินไปก่อนแล้วนู่น โอ้ วัวตัวสีน้ำตาลสีดำ ตัวใหญ่ยังไม่มาเนาะตัวเดียว ไปไปไปเดินให้ทันเพื่อนเร็ว ขวดอะไรเนาะอยู่ตรงนี้ ไปไปไปเดินไป ไปเลยเดินไปเลย <laughs> เรามาเลี้ยงวัวหรือเปล่านี่ <laughs> เห็ดอะไรเนาะนี่ เห็ดอะไรนี่มาเกิดตรงนี้อ่ะเฮ้ยไม่ใช่เห็ด ไล่วัวไม่ใช่มาดูเห็ด ไปเดี๋ยวเดินไม่ทันวัวอีก มาช่วยเลี้ยงวัวเฉยๆวันนี้ เจ้าของวัวลืมวัวแล้ว การเลี้ยงวัวไม่เหมือนคนอื่นเนาะเพื่อนเลี้ยงแบบธรรมชาติ ช่องของเราเน้นธรรมชาติเลยเพื่อน อาจจะเห็นวัวบ้างไม่เห็นวัวเท่าไหร่เนาะก็อยู่ในป่าเนาะเพื่อนนู่น ไปถึงนู่นแล้ว เน้นธรรมชาติเลยเนาะเพื่อน ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกของเราเน้นบรรยากาศธรรมชาติ การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเพื่อนๆมีเห็ดโคนขึ้นบ้างหรือเปล่าเนาะตรงนี้ โอ้ยเรื่อยเปื่อยแล้วคนนี้ จะถ่ายเห็ดหรือจะถ่ายวัว <laughs> นู่น วัวมันอยู่หลังกิ่งไม้มองไม่เห็นเลย หลังต้นไม้ แอบกินอะไรตรงนั้น โอ้ มองไม่ชัดเลยเพื่อน วัวตัวสีแดงเลย โอ้ มองไม่เห็นวัวเลย โอ้นู่นไปแล้ว วัวตัวเล็กตัวนั้นก็กินหญ้าตรงนู้นเนาะ มองยากนิดนึงมองไม่เห็นเลยโอ้นี่ ใครมาหาเห็ดนอนี่จน เอ ที่จับครุจนหลุดได้เห็ดเยอะหรือเปล่า <laughs> โอ้โน่ไปแล้ววัว โอ้ คนถ่ายก็ลำบากเหมือนกันเนาะ <laughs> ใหญ่แมงมุมเต็มเลยเพื่อน เราต้องมุดป่ามุดดงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> คนอื่นเขาถ่ายตามตลาดแต่เราถ่ายตามป่า <laughs> บ่นทำไม <laughs> ระวังหาไม่หมดเด้อ ถึงทางแล้วเพื่อนถึงทางแล้วถึงทางกลางป่าแล้วตอนนี้ เห็นทางแล้วตอนนี้ โอ้ ถ่ายมาตั้งนานไม่เห็นทางสักที นู่น เย็นแล้วเย็นแล้ว ฝั่งนู้นก็มีนู่น
โอ้หล่อหล่อ
<laughs>
เออเฮ้ย เฮ้ยได้ด้วย เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องตกใจ ไปไป เข้าป่าไปทางนู้นเพื่อนๆ ถึงทางกลางทะป่าแล้วตอนนี้ โอ้ออกจากป่ายังไม่หมดอีก โอ้ ยายแมงมุมเต็มโทรศัพท์เลยเพื่อน ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วยายแมงมุมเต็มไปหมด ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วทางนู้นแล้ว ต้องมุดป่ามุดอะไรลำบากนิดหนึ่งเนาะ มุดไปมุดแล้ววัว กินหญ้าเนาะต้องเร่งกินหญ้าเย็นแล้วตอนนี้ตอนเช้าไม่อยากกินกินตอนเย็นรีบกิน <laughs> วันนี้ไม่ได้ให้กินหญ้าป่ะ โอ้
โอ้บัตรเคยยืมกลาง
โอ้
แต่ยืมไม่คือ
คนมาด้วยจะนั่งรออยู่ที่ถนน <laughs>
เคยยืมกลาง
วันนี้คนถ่ายคลิปมีคนมาส่ง <laughs> นั่นไม่ใช่มายังไม่หมดวัวนะ
นะ
ทางนู้นนะ
นี่นะ
นู่น
อ๋อ
อยู่ทางนู่นไกลมากเลย ยังเหลืออยู่อีกครั้งอีกยังลืมวัวอยู่ในป่าทางนู้นอีก นู่นได้ยินเสียงร้องแล้ว นั่น ลองเรียกหากันแล้ววัว หลงอยู่ในป่าข้างหลังยังมาไม่หมด หลงฝูงแล้วตอนนี้ โอ้ลังหลายตัวอยู่ข้างหลังประมาณสองสามตัว
โอ้เลยคิดเราจะได้
วัวยังมาไม่หมดเนาะอยู่ข้างหลังฝั่งนู้น โอ้ อาจจะช้านิดหนึ่งเนาะคนมามาส่งรออยู่ที่ถนนนั่นเพื่อน วันนี้เราเดินหาวัว เดินในป่าลำบากนิดหนึ่งก่อน ที่เราเดินหาก่อนเนาะ พูดไม่ถูกบ้างขออภัยเด้อเพื่อนๆต้องลุย วัวเรียกหากันแล้วตอนนี้ โอ้นู่ เปียกทั้งตัวแล้วตอนนี้ เดินไปลัดข้างหน้าก่อนเริ่มเพื่อน โอ้ผักกระแยงเต็มเลย แถวนี้ เจอแล้ว ออกมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนเยอะมากเลย มารวมกันอยู่ตรงนี้เนาะมีวัวอยู่ข้างหลังยังมาไม่หมดเนาะ ยังร้องเรียกหากันอยู่เนาะวัว โอ้เต็มป่าเลยเพื่อน เดินลุยน้ำลุยท่าลำบากเลยเพื่อนโอ้น้ำลึกตรงนี้ ดินก็อ่อนด้วยตรงนี้ ได้ยินเสียงวัวเต็มป่าเลยเพื่อน ถึงที่โล่งแล้วตอนนี้ถึงที่โล่งแล้ว โอ้ ยังไม่รวมกันได้เนาะตอนนี้ จังจัดกระจายอยู่ เริ่มมาถึงที่โล่งบ้างแล้วเพื่อนเริ่มเห็นบ้างแล้ว เมื่อกี้อยู่ในป่ามองไม่ค่อยชัดเลย โอ้ยแล้วเราจะเดินไปถ่ายตรงไหนเนาะตอนนี้ น้ำก็ลึกเด้อนี่เพื่อน เดี๋ยว ใส่รองเท้าแตะมาเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้ คิดว่าไม่ได้มาลึกขนาดนี้ โอ้ ออกมาแล้วมาถึงที่โล่งแล้วตรงนี้ นี่ โอ้ เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนเด้อเพื่อน ขอถอดรองเท้าก่อนตอนนี้ ใส่รองเท้าแตะมาเนาะน้ำลึกมากเลย ดินเต็มรองเท้าเลย <laughs> ลำบากจริงๆ <laughs> โอ้วัว กำลังกินหญ้าอยู่ตอนนี้ โอ้ ตกน้ำลึก <laughs> ฟ้าร้องแล้วตอนนี้ วัวยังออกมาไม่หมดเลยฟ้าร้องแล้ว อยู่ข้างในป่าตรงนู้นเหรอเพื่อน ฟ้าก็ร้องเนาะทำยังไงเพื่อน นู่นนู่น วัวเริ่มเดินออกมาแล้ว วันนี้ถ่ายลำบากนิดหนึ่งเพื่อนวัวอยู่ในป่าลึกเนาะเพิ่งออกมาไม่กี่ตัวเนาะ นู่นบางส่วนก็อยู่บังต้นไม้บังอยู่เยอะมากเลยเพื่อน ตรงนู้นนู่นนู่นเดินไปฝั่งนู้น เราต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆวันนี้ ถ่ายยากนิดหนึ่งเนาะ วัวเดินกระจัดกระจายมากเลยเพื่อนๆวันนี้เต็มป่า